วันนี้ก็ผ่านไปสามวันนะครับ
ครับผม
เราก็ยังไม่ได้แดกหมูกระทะที่อะไรเลยครับ เชฟครับ
ครับผม
เชฟมีอะไรจะบรรยายต่อครับ
จะใส่อะไรไปเนี่ยฮะ
เออทะเลาะกับเด็กอีกแล้วครับ
เฮ้ยเอ็งทำอย่างนี้ไม่ได้นะ
เออเสียงรอเลย
หมาเด็กเล็กเจ๊กคนแก่ เชฟเงี่ยนเก่ง หมาเด็กเล็กเจ๊กคนแก่
พีเตอร์ครับ
อะไรครับ
อ๋อ
อย่าถ่ายหน้า
เอานี้ครับนี่คือ
นี่ กล้วยแข็ง เอ้ยกล้วยเจ๋ง
เฮ้ยโอ้ย
ตัวเจ๋งอะไรนะครับ ชื่ออะไรนะครับ
กล้วยแข็ง
เอาเร็วคำต่อเร็ว
ตัวนี้ก็ประสบความสำเร็จครับตอนที่อยากผมผ่านไปสามวันผมก็ทำมันได้ครับ
ไหนครับ
นี่ครับผัดผักบุ้ง
เอามาเร็วอาจารย์มาเร็ว
ถ้าไม่อร่อยโทษกล้วยนะ
คริน
ไก่ครับ พรุ่งนี้ผมทำงานครับ ขอเว้นก่อนได้ไหมไม่กิน
โจ
เป็นยาถ่ายอย่างนี้นะครับพี่หนึ่ง
เอา
เทนก เดี๋ยวซื้อมากัน ไอเนี่ย อืม
และนาทีต่อไปนี้ฉันจะได้พับกบ
พบกับ พบกับพ่อมึง
หมูกระทะผัดผักบุ้ง
เอาใหม่ด้วยครับ เอาใหม่ครับ เออ
ณเวลาต่อจากนี้ฉันจะได้พับกบ
พบกับ
เฮ้ย
พับกบพ่อไงครับ
เฮ้ย ผัดผักบุ้งหมูกระทะ
ไหนครับ
นี่
นี่ครับดึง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 
โอ้โห
มันลงทุนเยอะใช่ไหมเอาต่อครับอ่ะอ่ะไอคนนี้กินมาแล้ว
หาคนชิมไหมครับหาคนชิม
เอาเหรอครับ
สวัสดีครับ
พี่โอ
แต่ถ้าเป็นสองร้อยห้าสิบเก้านะอ่าโอเคโอเค